อันนี้ก็คือตอนนี้เรามาไหว้เป็นพระพุทธปรินิพพาน บรรยากาศในวัดก็ค่อนข้างที่จะสงบเย็นนะคะ สำหรับใครที่ชอบแบบแนววัดป่า อันนี้แนะนำมาเลยจ้า อันนี้จะเป็นพระองค์ใหญ่นะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศ ใครสายมูชอบความสงบ ที่นี่จะเป็นเหมือนวัดสำหรับแบบปฏิบัติกรรมฐานมากกว่า ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมี แบบพระหรือว่าอะไรมากมายสักเท่าไหร่ประมาณนั้นนะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าค่อนข้างที่จะเงียบสงบ ตรงนี้จะอยู่ก่อนที่จะถึงเข้าไปตรงศาลากลางน้ำนะ เป็นตรงที่ไหว้พระนอนกับไหว้พระอันนี้ค่ะ บรรยากาศคือต้นไม้เยอะมาก เงียบสงบ สำหรับใครแบบชอบแนววัดป่าแนะนำที่นี่ต้องมาเลยนะคะ นี่ก็จุดธูปขอพรกันไปก่อนหนึ่งกลุ่มจ้า เดี๋ยวเราไปดู ฮะ เงินจะเข้ากระเป๋า บรรยากาศโดยรอบก็จะเงียบสงบป่าเยอะค่ะที่นี่ ค่อนข้างจะร่มเย็นแล้วก็ธรรมชาติมาก ฟังจากเสียงนกเอานะเพื่อนๆ ธรรมชาติมากแค่ไหนดูเอา ต้นไม้ก็ค่อนข้างจะมีแต่ต้นสูงๆแล้วก็ใหญ่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงต่อไปกันต่อ โอเคจ้า เดี๋ยวอันนี้ตรงนี้เราจบแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันต่อ จบ จบ จบปิดไลฟ์ก่อนนะคะ